สวัสดีครับวันนี้ อาจจะมาสาธิตการ ตอนกิ่งทองอุไรนะครับนะ อ่านี่ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับสวยงามครับผมนะเขางามดีครับนะ ทองอุไรนี่เป็นไม้ที่ชอบแดดแดดจัดนะครับนะถ้าปลูกปลูกทองอุไรนะครับห้ามไปไว้ที่ร่มนะครับนะ ต้องไว้ในที่แดดจัดนะครับเขาจะมีดอกสวยครับดอก ดกดอกเยอะนะครับ อ่าเหลืองอารามเลยนะครับนะเป็นไม้โตเร็วครับจะปลูกไว้บังแดดก็ได้นะครับจะเป็นไม้ประดับ ก็ดีครับผมนะถ้าปลูกในกระถางแบบนี้เขาจะได้ไม่ไม่โต มากนะครับถ้าลงดินเขาจะโตเร็วครับโตเร็วมากนะครับนะ ถ้าไม่ให้สูงก็ต้องตัดแต่งนะครับผม เราจะเอายอดเขาไปเสียบแบบควบแน่นก็ได้นะครับนะยอดแบบนี้นะครับผมตัดไปควบแน่นนะครับนะให้เหลือใบนิดหน่อยนะครับ หรือว่าจะจะตอนก็ได้นะครับผมนะวันนี้ผมจะจะตอนให้ดูนะครับนะอ่าเริ่มกันเลยครับผม ตัดกิ่งก่อนนะครับ อ่าเรากันก่อนนะครับกันแผลก่อนนะครับ เบาๆนะครับเดี๋ยวกิ่งหักนะครับผม ฟันใส่ก็ลอกเปลือกนะครับผม ครับผม ลอกเปลือกนี้นะครับผม นะครับ เห็นไหมครับผมนะแล้วเราก็ขูด ขูดเนื้อเยื่อนะครับขูดท่อน้ำเลี้ยงนะครับผม ทองอุไรตอนให้นะครับตอนไม่ยากครับผมทำง่ายครับ ออกรากเร็วนะครับผม ขยายพันธุ์ง่ายนะครับเสียตัด ตัดยอดไปปักชำก็ได้นะครับผม ปักชำแบบควบแน่นนะครับนะปักชำธรรมดาไม่ได้นะครับ อ่าดูนะครับผม อ่าแล้วเราก็กรีดหน่อยนะครับกรีดเพื่อเพิ่ม พื้นที่ออกรากนะครับนะ เดี๋ยวน้ำยาเร่งรากจะได้ซึมเข้าไปในนี้นะครับ อ่าครับผม ครับ เดี๋ยวไม่ทำประมาณหนึ่งสองสามกิ่งนะครับนะตัวนี้ได้สามกิ่งครับเดี๋ยวให้เขาแตกใหม่เป็นพุ่มนะครับนะเดี๋ยวผมไปเอาน้ำยาเร่งรากก่อนนะครับ ครับนี่น้ำยาเร่งรากนะครับนะ ก็เหมือนที่เคยบอกนะครับเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งส่วนผงชูรสหนึ่งส่วน กะปิหนึ่งส่วนนะครับผสมให้เข้ากันนะครับนะ มาทาที่แผล ฟันนะครับถ้าใช้ไม่หมดเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเก็บไว้ช่องธรรมดาไม่ต้องช่องฟิตนะครับผม แล้วก็มีนี่ผมทำที่เสียบด้วยนะครับสะดวกนะครับนะเห็นไหมใช้แล้วก็เสียบไว้อย่างนี้นะครับ อ่าง่ายครับผม เขย่าหน่อยครับเขย่าหน่อย แล้วเราก็ใช้พู่กันนะครับจุ่มนะครับ ไปทาที่แผลฟันนะครับ แบบนี้นะครับผม จะทิ้งไปหมาดๆก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมทำเลยนะครับทำเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับผม แล้วเราก็ใช้ตุ้มตอนนะครับนะตุ้มตอนที่ทำจากขุยมะพร้าวแช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนนะครับมาใส่ถุงแบบนี้นะครับจะถุงเล็กถุงใหญ่แล้วแต่แล้วแต่นะครับแล้วแต่งานนั้นๆนะครับผมเอาผ่าถุงครับผม นะครับ แล้วก็มัดด้วยเชือกฟางนะครับผม ใส่เลยครับผม หายขึ้นแบบนี้ก็ดีนะครับหายขึ้นแบบนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาฝนตกขึ้นมาน้ำจะได้เข้ามันจะได้มีความชุ่มชื้นตลอดนะครับ มัดเลยครับผม มัดแน่นๆนะครับ อุ๊ยขาดเชือกเปาะไปหน่อยครับ ใช้เชือกฟางก็ได้ใช้ตอกก็ได้นะครับนะ ตอกก็ง่ายครับผม อ่า เรียบร้อยครับผมนี่ครับการตอนกิ่ง ทองอุไรนะครับนะทำง่ายๆนะครับไม่ยากครับผมจะตอนก็ได้จะ เอายอดไปเสียบแบบควบแน่นก็ได้ครับผมขยายพันธุ์ง่ายครับทองอุไรครับผม นะเป็นไม้บังแดดก็ได้นะครับเป็นไม้ประดับสวยงามครับดอกเขาสวยครับสีเหลืองนะ โอเคครับการชำการตอนกิ่งทองอุไรก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ